สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจสาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดระบบไฟของรถยนต์ทุกคันให้กับคุณลูกค้าได้ชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามีทั้งรถแต่ง VIP และแบบเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 ไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับมาดูเครื่องยนต์นะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ คุณลูกค้าจะปรึกษาเรื่องเอกสารหลักฐานในการซื้อนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี 2016 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา แต่ง VIP ใหม่ทั้งคันนะคะ นี่เลยเพิ่งแต่งเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมออปชั่นด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ ลงเป็นสเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตแบบด้านหน้าจะเป็นสเกิร์ตแบบมีลิ้นด้วยนะคะ คันนี้จะลงเป็นสเกิร์ตแบบใหม่ มีลิ้นทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเลยค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ มีช่องลมโครเมียมค่ะ เพิ่มความสวยงาม อุปกรณ์ต่างๆใหม่มากนะคะ ชุดแต่งก็ ครบมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ ดูนะคะ รอยมาร์กนะคะ อยู่ชัดเจนมาก รถไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆ แต่ง VIP ใหม่ทั้งคันค่ะ สวยมากค่ะ นี่นะคะ สเกิร์ตด้านนอกนะคะ ชุดแต่งนะคะ เป็นตัวครอบกระจกมีไฟ มือจับอลูมิเนียมค่ะ ลงเป็นแม็กนะคะ แม็กขอบ 17 ยางใหม่ค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านแบบมีไฟวิ่งนะคะ เพิ่มความสว่างให้กับด้านหน้าค่ะ ผ้าม่านชายคลุยอย่างหนาค่ะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องค่ะ นี่ค่ะ แผ่นพาเลทใหม่มาก ซุ้มล้อไม่มีรอยเลยค่ะ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ คุณลูกค้าฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ก็ใหม่มากเลยนะคะ คันนี้การใช้งานก็น้อยด้วยค่ะ ไม่ถึงแสนนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ใหม่มาก คันนี้นะคะจะเป็นโทนสี ฮุนไดนะคะ ตัดกับโอโรสค่ะ ด้านบนก็จะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟ ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์ แล้วก็ปุ่มทีวีจอสไลด์นะคะ มีหิ้งวางเก็บของเล็กๆอยู่ด้านบนด้วยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟราวไฟนะคะ สวยงามค่ะ เครื่องเล่นนะคะ เราลงเป็น จอ Android ขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้นะคะ คมชัดค่ะ มีสัญญาณนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ดูกันได้ทุกสถานที่เลยค่ะ บันไดมีไฟนะคะ เป็นไฟวิ่งค่ะ ประตูดูดนะคะ ปูพื้นใหม่ค่ะ ก็นี่ค่ะคอนโซลอะคริลิกแบบใส ครอบ power อยู่ด้านในค่ะ คอนโซลนี้แข็งแรงมากนะคะ สามารถนั่งได้ค่ะ มีที่วางแก้วนะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน ด้านข้างก็จะเป็นแผงรีดลายนะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับภายในค่ะ ผ้าม่านอย่างดีเลยนะคะ รอบคัน เบาะนะคะ ลงเป็นเบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่งค่ะ เบาะไซส์ใหญ่นะคะ เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์นะคะ เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายค่ะ นี่นะคะ เบาะ3แถวค่ะ นั่งสบายเลยนะคะ หลังคา แต่ง VIP ใหม่ทั้งคันค่ะ ระบบไฟต่างๆ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ คุณลูกค้าเลือกระบบไฟได้ตามความต้องการเลยค่ะ นี่นะคะ ทีวีเป็นทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้วนะคะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมค่ะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงนะคะ ระบบไฟต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ ระบบไฟสามารถปรับนะคะ ปรับให้เป็น ตามความต้องการได้ค่ะ นี่นะคะ เปลี่ยนสีได้นะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ เปลี่ยนได้เลยค่ะ นี่นะคะ สวยงามค่ะ มีให้เลือกหลากหลาย มีให้เลือกถึง7สีเลยค่ะ ใส่สเกิร์ตให้รอบคันนะคะ สเกิร์ตสวยงามนะคะ เป็นสเกิร์ตแบบใหม่ค่ะ ของ A Style ด้านหลังก็จะเป็นลิ้นสีดำเช่นกันค่ะ ใส่ดาบท้ายยาว มีกล้องถอยนะคะ กล้องหลังให้ด้วยค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ลงเป็นเบาะสาวก็จะมีพื้นที่ด้านหลัง วางของเก็บของได้เลยค่ะ นะคะ ตู้ซับดอก 10 นิ้วค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน สาวหลังค่ะ นี่ค่ะ ระบบไฟจากด้านหลังนะคะ สวยงามค่ะ ครบมากๆเลยนะคะคันนี้ปี 2016 เครื่อง 3,000 ราคาก็ 800,000 กลางๆค่ะ 800,000 กลางๆนะคะคุณลูกค้าสามารถดูรายละเอียด ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ราคาเงินดาวน์แล้วก็การผ่อนชำระได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะคุณลูกค้าคลิกที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ เรามีลงรายละเอียดบอกทุกอย่างเลยนะคะคุณลูกค้าคลิกดูที่ด้านล่างได้เลยค่ะ แผงประตูนะคะแบบแผงประตูหุ้มหนังแบบมีไฟนะคะ นี่ค่ะรถเดิมๆเลยนะคะไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ คันนี้การใช้งานน้อยด้วยค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ นี่เลยค่ะคันนี้นะคะ 86,000 โลเท่านั้นเองนะคะการใช้งานถือว่าน้อยมากๆนะคะ รถสดมากค่ะนี่นะคะเครื่องเล่นนะคะจอใหญ่ๆกันเลยค่ะขนาด10 นิ้ว พร้อมใช้มากๆเลยนะคะสนใจทักทายกันมาได้ค่ะจะขอรูปเพิ่มเติมก็คลิกที่ไลน์ลิงก์อัตโนมัติได้เลยนะคะหรือว่าจะปรึกษาในเรื่องของเอกสารหลักฐานในการซื้อยินดีมากๆค่ะ